สวัสดีท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆทุกคนครับ โชคชัย อินไทยแลนด์ครับ ในคลิปนี้ผมก็ พอดีเห็นกระบองเพชรครับอยู่ข้างทาง กำลังจะเดินทางไปอีกหม่องหนึ่งครับที่มีกระบองเพชร ครับพอดี เห็นกอง เป็นกองปุ๋ยหมักนะครับเพื่อ เพื่อนสิได้ ทำการเกษตรต่อไปนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ สำหรับการเกษตรอยู่นี่ก็ เพิ่นต้องโรยปุ๋ยก่อนทุกครั้งล่ะครับ สำหรับจะเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังก็ตามเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็จะมีแบบนี้มาเลยครับ อันนี้ผมบ่แน่ใจนะครับว่าเป็นถุงหยังครับ ก็บ่บ่ขอไอ้ไปอันนี้ของเพิ่นเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นพวกปุ๋ยหมักธาตุอาหารแต่ว่าเหม็นครับ เหม็นน้ำหมักครับเพราะว่า จะเป็นเศษวัสดุต่างๆนะครับ เป็นพวกวัชพืช เศษอินทรีย์ครับผม นี่ครับ ก็จะมีเบิดละครับเป็น มูลสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็เศษไม้นะครับเศษไม้เศษใบไม้ทุกอย่าง นี่ครับฟังพุ่นก็มีครับพี่น้อง ฟังพุ่นก็มีครับในการเฮ็ดเกษตรของเพิ่น ก็นี่ครับจะเป็นโรงโรงไก่ครับเลี้ยงไก่ โรงเลี้ยงไก่เนื้อครับ ก็เอามาให้ฝากพี่ฝากน้องนะครับระหว่างเดินทางไป ต้นกระบองเพชรครับ ครับก็พอดีผ่านมาเห็นนะครับก็เลยแวะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่า เหตุการณ์เกษตรอยู่นี่ก็ต้องมีการ เตรียมดินก่อนครับเตรียมดินให้มันดีๆครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหม่องนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะเป็นไร่ที่ไถเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่ามีกอง ปุ๋ยหมักคือเก่าครับ ทุกไร่นะครับ ก่อนทำการเกษตร นี่ครับเป็นบรรยากาศยามมื้อเลี้ยงครับผม เก็บมาฝาก ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็น ต้นกระบองเพชรครับแล้วก็มี เป็นป่าอินทผลัมครับ อินทผลัมอยู่นี่นี่โอ้ผมว่างามครับ หน่วยใหญ่งามครับ ต้นกระบองเพชรนะครับขึ้น ตามนี่แหละครับตามรั้วตามทางนี่แหละครับสำหรับอยู่อิสราเอลนะครับขึ้นได้ทุกที่ครับ สำหรับ ต้นกระบองเพชร ผมก็บ่เคยได้กินจักเทื่อครับก่อนหน้านี้ก็เป็น หนุ่มอุบลนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ถ่ายเพิ่นแล้วก็ หนุ่มอุบลเพิ่นได้กินนะครับ นี่ครับมื้อนี้ผมก็เลย ลองเบิ่งก่อนนะครับเป็นจั่งใดเนาะครับ ครับถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สำหรับ สวนอินทผลัมนะครับกับกระบองเพชรที่อิสราเอลครับ บรรยากาศรอบๆครับประมาณนี้ครับตอนแลงๆลมจะแรงหน่อยนึงครับ ครับนี่ครับเป็น กระบองเพชรครับพี่น้อง ครับนี่ครับกระบองเพชรที่ผมตัดมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะมีอันตรายเนี่ยก็คือ หนามครับ ต้องระวังดีๆครับนี่ครับจะมีหนามเต็มเลย นี่ครับ หนามจะมีเต็มเลยครับ ต้องระระมัดระวังนะครับในการจับ แล้วก็ในการกินก็ต้องระมัดระวัง เป็นไปได้ก็ให้ใส่ถุงมือครับผม นี่ครับสำหรับกระบองเพชรเนาะครับ อันนี้ผมจับผมก็ต้องค่อยระวังครับ กระบองเพชรครับ กระบองเพชรอิสราเอล ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองกินจักหน่วยหนึ่งเนาะครับเนาะ ซิมให้พี่ให้น้องเบิ้ง อ่าต้องระมัดระวังครับ อ่าครับเอาหน่วยนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับในการถ่ายทำก็ยากหน่อยนึงครับเพราะว่าล่มแล้วก็มาผู้เดียวครับ นี่ครับหน่วยนี้สังเกตเบิ้งก็จะมี ขนเต็มเลยครับ การจับก็ต้องเบิ้งช่วงที่บ่มีครับ นี่ครับผม เดี๋ยว นั่งดีๆครับเดี๋ยวลมมันมาจังสี่นะตัด อ่านี่ครับตัด จับดีๆครับ แล้วก็พา พาออกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พาออกครับ พาออก อืมโอเคครับ นี่ครับพี่น้องเนื้อเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ กระบองเพชร บ่เคยกินจ้าเถื่อครับมาอยู่ห้าปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็มีหนุ่มอุบลครับที่เพิ่น อ่าทายเพิ่นกินเนาะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะลองกินเบิ่งมื้อนี้ละ อ่ากินลองเบิ่งครับเป็นยังไงเนาะ คำแรกคำแรก โอ้ยเป็นยังไงเนาะนี่ อืม ข้างในเป็นเม็ดๆครับ ผมมามันบ่ค่อยหวานมันเลยครับเป็นออกจาก รสชาติจืดๆจังหน่อยข้างในเป็นเม็ด เคี่ยวเคี่ยวไปคล้ายๆ เม็ดบักย่อไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าบ่บ่ค่อยหวานครับ <laughs> ถ้าถามผมผมว่า บ่ค่อยแซ่บปานใดครับ อืม โอเคครับ ผ่านไปหน่วยหนึ่ง อืมนี่ครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง ต้องระมัดระวังนะครับในการจับ อ่า เป็นเป็นไปได้ก็ใส่ถุงมือครับ อันนี้ครับ จับหมองที่บ่มีน้ำครับ ครับนี่ครับน้ำก็จะเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับน้ำเพียบเลย อ่าเดี๋ยวลองกินบ้างอีกหน่วยหนึงครับ อ่ากินหน่วยนี้จะเป็นจังไดครับเดี๋ยวก็ค่อย สิ แซ่บคือเก่าบ่ ครับนี่ก็เป็น หน่วยที่สองเนาะครับ โอ้ยกินยากครับ กินยากอีหลีครับอ่าตัดหมองนี้ก่อนครับเนี่ย ตัดหมองขนมันหลายๆนี่ครับตัดออกเลย ตัดออกเลยเนาะ <laughs> โอ้ยกินยากครับสำหรับกระบองเพชรเนาะ อ่าโอเคครับตัดซ้ายตัดขวา บนล่างอ่าโอเคครับ แล้วก็พาเลยจวด อ่าเคี่ยวออกครับ ขี้ออกอ่าขี้เปลือกมันออกอ่าโอเค ปึ๊บนิดนิดนึงนิดนึง อืมโอเคครับ อ่าโอเคครับนี่ครับ นี่ก็เป็นหน่วยที่สองครับเดี๋ยวชิมเมืองครับว่าจะเป็นคือเก่าบ่ อืม คือเก่าครับ นี่ก็เป็นเม็ดครับนี่ครับ มันจะมีเม็ดข้างในครับพี่น้อง นี่ครับผมจะเป็นเม็ดเม็ดข้างในครับ ถามผมผมว่ามัน ผมว่าไม่ค่อยแซ่บหรอกครับถ้าให้ผมไปซื้อผมก็คือสิ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะแต่ว่า อ่าคุณประโยชน์จะหลายขึ้นกันสำหรับกระบองเพชรนะครับ ถ้ากินเพื่อสุขภาพหรือว่ากินเป็นยาที่มีคุณประโยชน์ก็ดีครับ แต่ถ้าถามความแซ่บความนัว กินแล้วมันแซ่บบ่ผมว่า บ่ค่อยแซ่บปานใดครับเพราะว่าเม็ดมันหลาย รสชาติมันก็บ่ค่อยหวานแห้งมันก็ออกจะจืดๆนิดนึง หวานนิดหน่อยครับ แต่ก็พอกินอยู่ สำหรับผู้ที่มักเพิ่นก็จะว่ามันแซ่บครับ กระบองเพชร <laughs> อืมได้ลองกินแล้วล่ะครับพี่น้อง ตรวจสอบว่ามี หนามมีหยังบ่ครับ มีหนามปักมือบ่ ก็ถือว่าโอเคครับบ่ บ่มีหนาม โอเคครับปลอดภัยครับผม ครับสำหรับในมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับเฮ็ดงานมาก็เดึกทุกมื้อครับ ว่าจะตื่นมาแต่เช้าก็ เลยตื่นมากินกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกิน อ่าเฮ็ดกินแล้วกินข้าวแล้วก็เลยนอนต่อครับพักผ่อนแล้วก็ช่วงแลงๆมาก็ อ่าพาพี่พาน้องมาเที่ยวนี่แหละครับแล้วก็มา อ่าทดสอบกินอ่ากระบองเพชรให้เบิ่งครับ กินกระบองเพชรลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนี่ก็ <laughs> ได้เคยลองแล้วครับ โอเคครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โชคชัย อินไทยแลนด์ ขอลาไปก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่บ่เสียเที่ยวแล้วล่ะครับ มาอิสราเอลแต่ละเทื่อก็ได้ได้กินกระบองเพชรแล้วก็ถือว่าโอเคครับผม ให้พี่ๆน้องๆสุขภาพแข็งแรงครับ ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งเบิดครับผม สวัสดีครับ